เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเยี่ยงฐาน ให้ตัวบ้านมั่นคงดำรงอยู่ ปรัชญานี้ชี้นำทำให้ดู จากทุกข์ผู้สู่เราก้าวพัฒนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตและวิธีปฏิบัติ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแก่พสกนิกรชาวไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 จนกระทั่งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปีพุทธศักราช 2540 จึงทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต พัฒนาบนหลักแนวคิดพึ่งตนเอง เพื่อให้เกิดการพอมี พอกิน พอใช้ของคนส่วนใหญ่ โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และทรงเตือนสติประชาชนคนไทย ไม่ให้ประมาทตลอดจนการมีคุณธรรม เป็นกรอบในการปฏิบัติและดำรงชีวิต โรงเรียนนาจานศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 279 หมู่ 12 ตำบลนาจาน อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 บริหารสถานศึกษาโดย นางจุฑามาศเวียงทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2564 โรงเรียนนาจานศึกษา มีความเป็นเลิศตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งสู่มาตรฐานสากล มีคุณธรรม จริยธรรม บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรม พอเพียง เลี้ยงชีพได้ เอกลักษณ์ของโรงเรียน บรรยากาศน่าอยู่ เชิดชูปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนาจานศึกษา ได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนการสอน และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2556 จึงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้มีนวัตกรรมที่เป็นเลิศของโรงเรียน ดังนี้ นวัตกรรม NCSS Model โรงเรียนนาจานศึกษาได้พิจารณาและร่วมกันวางแผนดำเนินงาน ตลอดปีการศึกษา 2562 จึงได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักตรวจสอบผลการดำเนินงานของกิจกรรม ส่งผลให้เป็นความรู้ที่ยั่งยืน มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ก้าวสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ดังนี้ ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นเหตุเป็นผล รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ สามารถสร้างความรู้ ความเข้าใจให้แก่คณะครู บุคลากร และนักเรียน ให้มีความตระหนักและเห็นคุณค่า ยอมรับและมุ่งมั่นการขับเคลื่อน ขยายผลสู่ชุมชน และหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารในการจัดทำแผนการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการพัฒนาหลักสูตร ใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยพอเพียง เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ ครูแกนนำมีการถอดบทเรียนผ่านเรื่องเล่า สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเพื่อนครูในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา เป็นต้นแบบ และได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชน นักเรียนแกนนำได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรู้ ความเข้าใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน นอกจากนี้ นักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดจากเรื่องเล่า ให้ขยายผลจากเพื่อนสู่เพื่อน จากพี่สู่น้อง ส่งผลให้โรงเรียนมีนักเรียนแกนนำเพิ่มขึ้น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นบุคคลต้นแบบในด้านความพอเพียง และบทบาทในการสนับสนุน ส่งเสริมสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา จนเห็นผล โดยเห็นชอบดำเนินการกิจกรรมโครงการต่างๆ วางแผนงานปฏิบัติของโรงเรียน จนสามารถทำให้โรงเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนนาจานศึกษา มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สะอาด ปลอดภัย เพียงพอ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบดูแลรักษาอาคารอย่างชัดเจน มีศูนย์รวบรวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งการเรียนรู้ ผ่านการเรียนรู้โครงการต่างๆ ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และบริการชุมชน หรือหน่วยงานที่ได้ใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหมด 8 ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้หุ่นยนต์ 2. ฐานการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและปราชญ์ชาวบ้าน 3. ฐานการเรียนรู้ทวิศึกษานำพาสู่อาชีพพอเพียง 4. ฐานการเรียนรู้อ่านตามรอยพ่ออย่างพอเพียง 5. ฐานการเรียนรู้พี่น้องสองภาษาพาเที่ยวท้องถิ่นเรา 6. ฐานการเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตสู่การพอเพียง 7. ฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียง 8. ฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะสู่ความพอเพียง ฐานการเรียนรู้ทั้งหมดที่กล่าวมาล้วนส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ และมีทักษะอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สร้างเสริมบ่มเพาะอุปนิสัยอย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคม มีวิทยากรรับผิดชอบฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน รวมทั้งมีแผนการจัดการเรียนรู้ ประมวลผลอย่างเป็นรูปธรรม มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อการเรียนรู้ ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนนาจานศึกษา มีการประสานสัมพันธ์กับชุมชนใกล้เคียง ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ด้วยการอยู่อย่างพอเพียง มีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ ร่วมกับส่วนราชการอำเภอสีชมพู โครงการอบรมเยาวชนสุภาพบุรุษไม่ซิ่ง และวินัยจราจร ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรสีชมพู โครงการสร้างภูมิคุ้มกันวัยใสวัยรุ่น ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสี่แยกโนนหัวนา โครงการฝึกอบรมความรู้กฎหมายทั่วไป สิทธิของประชาชนเกี่ยวกับเอดส์และการต่อต้านการทุจริตในภาครัฐ รุ่นที่ 2 ร่วมกับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีจังหวัดขอนแก่น สาขาชุมแพ โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ร่วมกับเทศบาลตำบลนาจาน มีการทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนชุมแพพิทยาคม โรงเรียนโนนสะอาดวิทยาคาร โรงเรียนโนนศิลาวิทยาคม โรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกโนนหัวนา โรงเรียนชุมแพวิทยายน จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการศึกษา เพื่อให้ครู นักเรียน และชุมชนได้เรียนรู้ และนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ส่งผลให้โรงเรียนนาจานศึกษา มีผลการจัดการศึกษาที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ โรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ 1โรงเรียนในฝัน ปีการศึกษา 2552 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice Seal Model Symposium 2019 ด้านทักษะภาษา รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง รางวัลเกียรติบัตรดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2563 รางวัลชมเชยการประกวดคลิปวิดีโอ โครงการสร้างจิตสำนึกและความรู้ในการผลิตและบริโภค เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้แนวคิด เลือก ลด ใช้ วัสดุอย่างคุ้มค่า ประจำปี 2563 รางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ International Robot Olympiad 2019 รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์เตะจุดโทษ และการแข่งขันหุ่นยนต์เตะฟุตบอล ในโครงการ Manual Robot Challenge 2020 รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเรียงความภาษาจีน งานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนนาจานศึกษา ได้ดำเนินงานขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลาหลายปี ส่งผลให้นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนแบบพอเพียง มีความรู้ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีคุณธรรม มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี รู้จักช่วยเหลือแบ่งปันต่อคนอื่น อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน ให้ร่มรื่น สะอาด เอื้อต่อการเรียนรู้ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม นอกจากนั้นยังรู้จักนำความรู้ไปสู่การประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ตระหนักถึงความสำคัญของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิต และขับเคลื่อนพัฒนาสู่ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนสู่ความยั่งยืนต่อไป